โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
แป๊บนึงนะครับ โอเคไหม
มันห้ามเข้าไปเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ อุ้ย
แม่พี่กลัวหนูเหงาเลยพาเพื่อนๆน้องๆมายืนเป็นเพื่อน
ฮัลโหลครับผมชื่อทอยนะครับ
ประชาชนเหรอ
ว่าครับพี่ทอยไอ้นี่นะ
ไม่ได้นะ เราอยู่ไม่ได้
พี่ทอยเน็ต
ใช่เหรอ
เน็ตดับ
ว่าว่ามาดูไม่ได้เหรอ
ครับไม่ได้ครับ
อยู่นอกวงครับเขาไม่ได้เล่นนะครับได้ไหม
ไม่ไม่ได้ครับมันจะกลายเหมือนเป็นสิทธิพิเศษนะ
ผมชื่อทอยอินทรา
เดี๋ยวผมขออุ้ม โอโอมานี่เดี๋ยวมาอยู่กับพี่มามามา
โอ้
เอาเคมเนี่ยเอา
อะไรดิแก้เกมเฉยเลยเฮ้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 ยคืออะไรคืออะไรคืออะไร
พี่หนูว่าไหน
ว้าวหนูไปอยู่นู้นไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้ครับ มันมันอันนี้นะ ประชาชนมันให้ไม่ให้มาอยู่ในลูก airdrop แก๊งครับ ถึงจะอยู่นอกวงก็ตาม
แล้วหนูจะไปไหนล่ะทีนี้
เขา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 พาหนูมาจากไหน
ว่าหนูมาจากแรมเหลืองแต่หนูก็ไม่มีเพื่อน หนูก็มาคนเดียว
มาคนเดียวอ่ะและเหลืองอ่ะเดี๋ยวมามา เดี๋ยวพี่ไปเล่นด้วยละกันมามามาเอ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 ารถอะไรดี เราเอารถอะไรดี
รถสตรอเบอรี่
อะไรนะครับพูดพี่พี่ให้โอกาสพูดใหม่อีกรอบนึงเอารถอะไร
ถังครับ
โอเคแป๊บนึงนะ
เอาแมคโคร มีแมคโครเปล่า
จะเอากี่คันหนู
เอาแมคโคร
พี่มีแต่คันเนี้ยเดี๋ยวพี่เอา
แล้วพี่จะถามหนูทำไมว่าเอารถอะไร
ก็พี่อยากรู้ไง มันมันผ่านวันเด็กพี่ก็เลยอยากรู้ว่าเด็กอยากได้อะไรไง ไปขึ้นรถ
เด็กอยากได้รถถังเรือดำน้
เอาไปทำอะไรบนถนนมันดำน้ำไม่ได้นะ
ำโอ้รถเต่า
อันนี้อันนี้หมายถึงรถใช่ไหมครับ
ครับ
แต่เราก็มีเต่านะ
ไหน
หมายถึง ไม่เอาเดี๋ยว
อ้าว
นี่ไงพี่หมายถึงรถนี่แหละ อยู่อยู่แลนเหลืองเหรอไปทำอะไรแลนเหลืองอะ
ไม่ได้ทำอะไร
แลนเหลืองอยู่ไหนวะ
รอเล่นแดดอก
ไม่มีนะแลนเหลืองอะ
แลนกลาง
อ๋อแลนแลนแดงเหรอ
แลนแลนตรงกลาง
แลนตรงกลาง จง
แลนตรงตรงไปแล้วก็ซ้ายมืออะครับ
แลนจงอาง
มันคือแลนอะไรอะ
แลนจงอางเหรอเมื่อกี้หนูพูด
ไม่ใช่ เอ้ยคนลอยได้
ใช่เหรอ
เนี่ย
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
เขาลอยขึ้นไปได้ไงอ่ะ
ฮัลโหลครับคุณ ฮัลโหลครับ คุณเป็นมนุษย์ปะเนี่ยหรือคุณเป็นนางฟ้า ฮัลโหลครับ ฮัลโหล หนูได้ยินพี่ปะ
หนูได้ยิน
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
เขาน่าจะเหม่อ
ฮัลโหลครับ บอกให้ตอบไง
เฮ้ย
ตอบไง ฮัลโหลครับได้ยินผมเปล่า เหมือนตัวเขาค้างมันเนี่ย อ๋อเขาเพิ่งเข้าเซิร์ฟมาแล้วมั้ง เขาเพิ่งเข้าประเทศมาแหละ อีหนูชื่ออะไรเนี่ย
หนูชื่อชมพู่
ชมพู่ ไหนพี่ขอดูหน้าหน่อย อืมชมพู่จริงด้วย
ทำไมอ่ะ
เปล่าหน้าเหมือนชมพู่ไง มีสัดส่วนที่หน้าสวยเห็นปะ
โอ้
โอ้
พี่ตาถึงแล้วเนี่ย
ธรรมดาครับพอดีพี่สายตาเอียงนิดนึง
อ้าว
ไม่พี่กำลังจะบอกว่าถึงพี่ขนาดพี่สายตาเอียงพี่ยังมองเลยว่าหนูสวยแล้วถ้าพี่สายตาดีอะจะสวยขนาดไหนถูกปะ
ก็จริงของพี่
เออถูกปะอืม
นี่ขนาดเอียงยังมองว่าสวยเลย
ใช่
พี่ที่นี่แก๊งไหนแก๊งไหนตึงสุด
แก๊งไหนตึงสุดเหรอ
ครับ
ถ้าถามพี่อะนะ ถามพี่เหรอ แก๊งไหนตึงสุดเหรอ ถ้าถ้าคนที่อันนี้อันนี้พี่ก็ไม่รู้หรอกแต่ถ้าคนที่เขาเกรงกลัวกันก็น่าจะเป็น UF อะ
โอ
หนูอยาก้เข้าแก๊ง UF เหรอ
ก็ หนูเห็นมีแต่ผู้ชายนะคะมีผู้หญิงด้วยเหรอ
เออนั่นดิเขาไม่รับ นั่นไงเขาลงมาแล้วเขาเขาไม่รับผู้หญิง แล้วหนูแล้วหนูอยากเล่นแก๊งเหรอครับหรือว่าไง
หนูอยากหนูแค่ถามเฉยๆฮะ
อ๋อ อุ้ย
หนูก็อยากรู้อ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย รถเรา
เราเราไม่ยอมนะแบบนี้ได้
โคตรดีอ่ะ
พี่ไม่ยอมเดี๋ยวพี่พาไปเปลี่ยนรถ
เขาชนเราไม่ขอโทษอ่ะ
เขาไม่ได้ ชนเขาหลบให้เราแต่เขาไปชนกำแพงไง เราเห็นว่าชนเหรอ
เขาชนเรา
ชนเหรอทำไมพี่ไม่เห็นรอยชนแล้ว หนูสายตาดีปะเนี่ย
ตาตาดี
เฮ้ยไอเสาไฟมึงชนกูทำไมวะ
พี่นั่นแหละชมมา
อ๋ออ๋อเหรอเออโทษโทษโทษ ป่าไว้ก่อนนะมึง เดี๋ยวพี่พาเปลี่ยนรถไอ้น้อง ไปไงมาไงเนี่ยมาอยู่นี่นานยัง
หนูเพิ่งมา
เฮ้ยเฮ้ยอีหนูทำอะไรอ่ะอีหนู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นักเลงจัง
หนูเพิ่งมาหนูเพิ่งบินเด้ามา
ใช่หรอ
และหนู
อะไรนะ
หนู
พินอะไรนะ
หนูเพิ่งบินเด้ามา
เด้าเด้ากับใคร หนู
บินเด้าคนเดียว
ใจเย็น อะฮะ
บินเด้ามาคนเดียว
บินเด้า มันบินเด้ายังไงอ่ะ หมายถึงหนูลอยตัวแล้วเด้าเหรอหรือว่าไง
ไม่ใช่บินเด้ามา
ยังไงวะบินเด้า อะไรคือบินเด้าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเอารถก่อน มามามานี่กับ แล้วป้าม้าหนูไปไหนเนี่ย
บินเด้า
มีป้ามีม้ายัง
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
พี่เป็นม้าให้หนูไหมล่ะ
ไม่เอาไม่เอา
ทำไมอ่ะ
พี่มีลูกคนเดียวอะดิ
ใคร
หนูไม่รู้จักหรอก
แล้วมีอีกคนนึงเป็นอะไรไป
ใจเย็นใจเย็น
ทำไมล่ะ
เราเพิ่งรู้จักกันเอง มีพี่ไม่อยากรับลูกไปทั่วดิ
อ้าว
พี่จน
ก็ลองเป็นก่อน
อะไรนะก็ลองเป็นกลก่อนเหรออะไรคืออะไร
ก็ทดลองก็ได้ ทดลองก็ได้ถ้าไม่ชอบก็ค่อยบอกว่าไม่เอาแล้ว
หนูเหมือนมีน้ำลายอยู่ในคอเลยเมื่อกี้ เอาใหม่เอาใหม่พูดใหม่
ลองเป็นก่อนนะ
พี่ไป
เอาเป็นก่อน
พี่ไปขโมยเด็กที่ไหนมานี่
ไม่ชอบก็
ไม่รู
ก็ค่อยก็ค่อยเลิกเป็น
้อยู่ดีเขาไปอยู่ใน AirDrop แก๊งไงพี่ก็เลยเอาออกมา
ดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เข้าไปได้ไง
ชื่ออะไรชื่ออะไร บอกพี่เขาไปดิ
หนูชื่อชมพู่ครับ
โอ้โหโอเคครับสวัสดีครับ
ลองดูหน้าเขาดิชมพู่ป่ะนนท์
ชมพู่ชมพู่อ่ะ
เห็นปะ
ชมพู่
ใช่เขาหมายถึงปากอะชมพู
ไปไม่ได้เหรอ
มีคน
พี่โฮมพี่โฮม
ชมพูชมพู
ว่างพี่ว่างตอนไหนพี่มาหาหน่อยนะหนูขอคุยด้วยแป๊บนึง
อะไรอีกแล้วอะ
ไม่ต้อง
โอเคได้เนาะ
โอเค
คนนั้นลูกเหรอ
ไม่ใช่เขาเป็นหมอเขารู้จักพี่ไง
แล้วลูกพี่ผู้หญิงผู้ชาย
ลูกพี่เป็นผู้หญิง
แล้วมีหนูอีกคนนึง
อะไรเนี่ย
มีหนูเป็นลูกอีกคนนึงได้ไหม
วิ่ง
หนูจะเป็นเด็กดี นะ
มาขึ้น
หนูสัญญาว่าจะเป็นเด็กดี อุ้ยเรนโบว์
ใช่หรออยากขับเปล่าอยากขับปะ
นะคะ
มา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 
หนูอยากได้ อันอันนี้เท่าไหร่ครับ
ไม่ไม่ไปทำงานดำนะ ไม่เอาไปทำงานดำนะ
อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อะไรนะ
อันเท่าไหร่ มันไม่ไปอ่ะมันขับไม่ไป
น่าจะสิบกว่าล้านอะ ใช่หรอขับไม่ไปหรอ
ครับ
ทำไมอะ
ทำไงอ่ะ
อ๋ออ่ะลงลงลงก่อนลงก่อน แป๊บหนึ่งนะ ชมพู่ลองมาขึ้นดิ ชมพู่
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
มีคนถามหาเหรอ
มา
ได้ยังลองไปดูดิ
อ้าว แล้วทำไมเมื่อกี้มันขับไม่ได้
ได้อยู่ไหมได้ยัง
ว้าว
อันนี้คือจงใจทิ้งพี่ปะ
ไม่ทิ้งหนูไม่ขับดูว่ามันขับได้ไหม วิ่งได้นะ
จริงเหรอ มันมีคนขายอยู่นะลองถาม หนูต้องเก็บตังค์แล้วล่ะซื้อ แต่ไม่ใช่สิบล้านหรอกไม่รู้อะสิบเอ็มป่ะ สิบหรือยี่
สิบ
สิบหรือยี่สิบไม่รู้อะไม่รู้อะพี่ พี่จำไม่ได้
ว้าว
หนูหนูถนนอยู่ข้างล่าง เหินเป็นปะเหินเป็นปะ
เหินเป็น
ไหนลองเหินให้ดูหน่อย แมงวันที่ไหนวะ
เป็นไง
เมื่อกี้หนูด่าพี่ป่ะเมื่อกี้แม่งพี่ได้ยินว่าแม่งเมื่อกี้
ไม่ใช่หนู
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค เฮ้ยเอาเรื่องนะเนี่ย น่าจะเสร็จแล้วนะ แก๊งอ๋ออันนี้มันนับเวลาครูอันนี้อยู่ น่าจะรออีกสองนาทีน่าจะเล่นได้แล้วครับ
ด้วยดีจัง
พี่แต่งก่อเต็ม เฮ้ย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 ผู้ผู้ผู้ โอ้โห ใจกูเสียเลยเมื่อกี้ ไม่เอานะไม่เอานะแบบนี้ไม่เอานะอีหนู เขามายังน่ะ ตอนแรกวาร์ปจากตรงไหนมา
มาแล้ว
ไหนไหนตรงไหน
นี่ไง
นี่ไง ฮัลโหลครับฮัลโหลครับคุณผู้ชาย
พี่แจ็คกี้
ครับครับครับผม
ผมมาส่งแล้วครับผมพาไปเลี้ยงมาเมื่อกี้
โอเคครับขอบคุณมากครับคุณ
ครับครับ เจอกันนะอีหนูชมพู่
คุณนายก
แล้วนะครับ
ครับ
รถเขาอย่างเท่เลยอ่ะหนูได้ขับแลมโบด้วย
ใช่หรอ
ใช่ แลมโบ รถดีมาก